สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่เป็นความรักราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel แทนผู้อ่านจะแนบไว้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างสม่ำเสมอนะ ถ้าถ้าไม่ติดภารกิจนะคะ ส่วน Instagram ค่ะสำหรับครอบครัว Sun Moonlight ของเรานะคะ ที่สนใจอยากจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลหรือวัตถุมงคล ก็เข้าไปกดติดตามได้ ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะคะ ก็จะมีอยู่ในช่องทางนั้น แล้วก็บางชิ้นอาจจะมีจำนวนจำกัดนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้นะคะ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อนค่ะ รับชมควบคู่ได้เลยทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมนะคะ แล้วก็ตามวันที่ของ Channel เราค่ะ ขอบคุณจากใจอีกครั้งสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ราศีสิงห์ ดูในทุกๆสถานะไปพร้อมๆกันเลย คู่รักที่เป็นประเด็น คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย ขอทราบ Main Energy ความรัก ราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม Main Energy เป็น Two of Swords ว่าด้วยเรื่องของการตัดสินใจเลือกตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง Option นะ การเลือกหนทาง Clarify Two of Swords ให้นะคะ โอเคค่ะ Ten of Swords ผู้อ่านมองดูว่าอะไรที่รอคอยมานานเนาะ หรือว่าอะไรที่มันคาราคาซังค้างคาในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนที่เคลียร์มากที่สุด เอาละค่ะ คู่ที่เป็นประเด็นราศีสิงห์ Main Energy ของคุณคือ The Star การเริ่มต้นใหม่นะ แล้วก็คนโสด Main Energy ของคุณเป็นยังไงคะ คนโสดคุณเป็น The World ขึ้น The Star The World เลย สถานะไม่ชัดเจน เรามาดูกันหน่อย โอเคค่ะ Four of Pentacles และคนโสด อ๋อ ขอโทษค่ะ ขออภัยนะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น แหม เราก็ใจมุ่งไปที่คนโสดไง <laughs> อ่ะ โอเค Two of Rose และ Two of Cups Soulmate เนื้อคู่ คู่แท้ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณ Archangel มีอะไรอยากจะตอบคำถามในใจคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Unicorn Oracle นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ ถึง Future Love เอาล่ะ Master Unicorn เริ่มกันเลยนะ ไหนดูสิ อืม Calling in your soulmate ค่ะ ถ้าใครนะคะ ขอให้ได้เจอ soulmate Two of Cups อยู่ตรงนี้ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอนะ คุณรอคอยให้ได้พบเจอ soulmate หรือคู่แท้ของคุณ มีเกณฑ์จะมีข่าวดีนะคะ และไหนขอดูหน่อยนะ Listen in your intuition ให้ฟังเสียงหัวใจตัวคุณเองให้ดี Energy ของ Two of Swords ขึ้นอีกแล้ว นั่นหมายถึงคุณมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือก คำตอบอยู่ที่จิตใจของคุณ ถ้ารู้สึกตำแหน่งตำแหน่งรับไม่ได้ กลืนไม่ลงเนาะแปลว่าไม่ใช่ค่ะ แม้ว่าจะพยายามฝืน แต่ถ้ารู้สึกสบายอกสบายใจ ชอบจังเลย มีความสุขจังเลย รู้สึกอันเนี้ยดีกว่าไม่ว่ายังไง ก็แปลว่าสิ่งนั้นมันจะมีลางบอกเหตุอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้นะ ในหนทางที่ถูกต้องด้วยนะ Share when you share everyone feels happy นะคะ คุณมีเกณฑ์การจะได้แบ่งปัน การเรียนรู้ดูใจสานสัมพันธ์กับใครบางคนสำหรับบางท่าน แล้วก็เกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าบางท่านอาจจะมีคนมาจีบด้วยนะ โดยเฉพาะคนโสดเนาะ เอาละ support ask for help get more with เอาล่ะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในช่วงเวลานี้บางท่านอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะต้อง ตัดสินใจเลือกหรือตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง บางครั้งคิดเองคนเดียวมันอาจจะยังหาคำตอบได้ไม่ครอบคลุมหรือว่าเห็นภาพรวมไม่ได้นะ คุณอาจจะต้องหาคนคอยให้คำปรึกษาด้วย หรือว่าเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เท่าที่ผู้อ่านมองดู อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คู่ที่เป็นประเด็น Main Energy Two of Swords Clarify ด้วย Ten of Swords และ The Star นั่นหมายความว่ามีเกณฑ์การจบสิ้นอะไรบางอย่างที่มันไม่สบายใจค้างคาใจ การตัดสินใจเลือกจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยในเดือนธันวาคมนี้ ไม่มี toxic ไม่มีดราม่า ไม่มีใครเก็บใครเป็น choice เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจบแบบไหนเป็นยังไงนะ เพราะ The Star มันคือเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวเรามาดู Energy ตัวคุณ Energy ตัวเขา แล้วก็ Future กันค่ะ Energy ตัวคุณเป็น Ace of Rose นี่คือ New Brand New Love New Beginning New Soulmate นะ เพราะมันคู่กับ The Star ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ โอเค ตัวเขาเป็น Four of Rose มีความเป็นไปได้คู่ที่เป็นประเด็นนะ บางท่านมีเกณฑ์ตัดสินใจแล้ว แล้วเขาตัดสินใจเลือกคุณ มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณต้องการ soulmate คุณอาจจะอธิษฐานในใจว่าถ้าคนนี้เป็นคู่แท้จริงๆ ขอให้กลับมารักกัน แล้วขอให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และผลลัพธ์ที่ได้มันก็เป็นไปตามคำขอ จะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ New Love แต่อาจจะกับคนเดิมที่คุณเป็นประเด็นอยู่ด้วย เพราะคุณทั้งคู่มีความรู้สึกผูกพันกันนะคะ Energy ของ Soulmate Two of Cups อยู่ตรงนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความรักความผูกพัน ทีนี้บางท่านถ้าจบไปแล้ว ไม่มีหวังหรอกเขาไปมีคนใหม่ ผู้อ่านย้ำทุกครั้งว่าให้คุณไปดูที่คนโสด แปลว่าไม่ใช่เพิ่งมีประเด็นนะ ประเด็นคุณจบไปแล้ว คุณ move on calling your soulmate แล้วเริ่มต้นใหม่ได้เลย โอเคนะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ดี เพราะมีเกณฑ์การกลับมา การยื่นข้อเสนอทางเลือกที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อแบบราบรื่น หาคนคอยให้คำปรึกษา support คุณด้วย ซึ่งมีแน่ๆนะคะ เพื่อที่ให้รักครั้งใหม่ในการที่หวนคืนกลับมาหนนี้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม Future คุณทั้งคู่จะให้โอกาสกันและกันนะคะ Ace of Pentacles อยู่ตรงนี้ คุณทั้งคู่ให้โอกาสในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือธาตุดิน แต่มองดูโดยรวมนะคะ ถามว่า story นี้จบหรือยัง คือมันยังไม่จบ และมีเกณฑ์จะพัฒนากลับมาแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีหลังจากห่างกันไป แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วล่ะ มีประสบการณ์ ธาตุลมอยู่บนชาร์ตสูงมากสำหรับบางท่าน ไปต่อได้แต่ขอให้ค่อยเป็นค่อยไป หาคนคอยให้คำปรึกษา พูดคุยกันด้วยสติด้วยความรู้สึกอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะ แต่อย่างที่ผู้อ่านบอกถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ตรงเนี้ยไม่ใช่ คุณได้เจอ New Love แน่ๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่หัวข้อคนโสดกันเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดอ่ะ ต่อกันเลยนะ คนโสด Main Energy คุณเป็น Five of ขอโทษค่ะ Main Energy คุณเป็น Two of Swords และ Ten of Swords หมายความว่าคุณอาจจะเพิ่งยุติความสัมพันธ์มาหมาดๆนะคะ ในเวลานี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครนะ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ Main Energy ของคุณในช่วงเดือนธันวาคมคุณเป็น The World นะคะ นั่นหมายความว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น วงโคจรชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะได้พบรักในสถานที่ที่ต่างออกไป หรือคนที่ต่างกันมาก เช่นต่างถิ่นต่างแดน บางท่านมีเกณฑ์ใครบางคนเดินทางมาเจอคุณนะคะ ที่ประเทศไทย หรือมีเกณฑ์ว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศนั่นเอง สำหรับบางท่าน Energy Soulmate Connection ขึ้น คุณภาวนาขอให้ได้พบเจอ soulmate และมีเกณฑ์ว่าด้วยโชคชะตาและคำอธิษฐานค่ะ จะนำพาให้คุณได้เจอเขาหรือเธอคนนั้น เพราะ calling in your soulmate กับ Two of Cups ขึ้นตรงนี้ เอาล่ะ ขอดู energy คนที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณสักนิดหนึ่งนะ energy เป็น Strength อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เออคุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่แน่ๆใช่ แต่มันจะต้องผ่านขั้นตอนของการที่คุณเยียวยาแล้วก็ลืมเรื่องราวต่างๆ ต่อเมื่อคุณเข้มแข็งขึ้น มีเกณฑ์ว่าการเดินทางนะคะ หรือว่าพบรักต่างแดนแดนไกลมีค่อนข้างสูง คุณจะต้องผลักดันตัวเองให้พ้นจากวังวนเดิมๆ ก็คือ เลือกคนที่ไม่ใช่เข้ามาแล้วเจ็บอีกแล้ว แล้วเหนื่อยอีกแล้ว อยู่คนเดียวอีกแล้ว ตรงนั้นจะต้องไม่มี คุณจะต้อง calling your soulmate ของคุณนะ เพราะมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอ มีเกณฑ์จะได้ออกเดท หาคนคอย support เยียวยาจิตใจด้วยสำหรับบางท่าน เพราะเหมือนก็พยายามที่จะ move on อยู่ ถ้าท่านใด move on แล้วยินดีด้วย เพราะคุณกำลังจะได้พบเจอ soulmate ของคุณแน่ๆล่ะ นับจากนี้ สาม เดือนบวก ไม่มีลบ สาม เดือนบวกนะ ก็อ่านมองดูตาม energy นะ อ่าล่ะ Three of Pentacles คุณจะมีคนเข้ามาแน่ๆ อย่างที่ผู้อ่านบอก สาม เดือนขึ้นไป อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ถ้าใครมีคนคุยอยู่ในเวลานี้ คุณต้องใช้เวลาในการ sharing ดูแลดูไลฟ์สไตล์ของกันและกันว่าไปกันได้ไหม ถ้าเป็น long distance ก็อาจจะต้องพยายามสื่อสารกันหน่อย มี energy ของการได้พบเจอ soulmate หนนี้อีก สาม เดือนข้างหน้า ถ้าใครได้เจอก็รอเวลาให้ครบ สาม เดือนก่อน เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคนนี้ใช่ตัวจริงหรือเปล่า เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะ สถานะไม่ชัดเจน Main Energy คือ Two of Swords Ten of Swords อะไรที่มันไม่ชัดเจน ผู้อ่านมองดูว่าคุณรู้แล้ว คุณเห็นการกระทำของเขาแล้ว Four of Pentacles อยู่ในช่วงของการใช้เหตุใช้ผล เรียกได้ว่าอยู่ในฐานที่มั่นเพื่อเตรียมออกตัว ต้องบอกว่าแบบนั้นนะ เขาอาจจะเริ่มเสียดายคุณ แล้วก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขาอีกก็ได้ หรือมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะตัดสินใจเลือก เรียกได้ว่า ยูเทิร์น นะคะล้อฟรีทีเดียว เพราะเขาเห็นคุณเริ่มนิ่ง คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมหรือธาตุดินก็เป็นไปได้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวดู energy ตัวคุณกับ energy ตัวเขา energy ตัวคุณเป็น Nine of Roses คุณไม่ คุณไม่สู้นะ คุณไม่ไปต่อ คุณแค่รอดูสถานการณ์ว่าตกลง เขาจะเลือกใครจะทำยังไง จะเป็นไปยังไง ซึ่งเหมือนคุณทำใจยอมรับคำตอบด้วยตัวคุณเองด้วยอย่างเข้มแข็งต้องบอกแบบนั้น ขอดูใครคนนั้นนิดหนึ่งว่าจะเป็นยังไง โอเค ใครคนนั้น แม้ว่าเขาจะพยายามดึงคุณกลับไปแต่การกระทำยังอยู่ที่เดิมนะคะ แม้ว่าเขาจะพยายามพูดให้มันดูเหมือนจะมีความหวังแต่ความหวังมันไม่มี ซึ่งคุณเองก็น่าจะรู้ คุณคงจะตัดสินใจยุติเร็วๆนี้ และมีเกณฑ์การ move on เกิดขึ้นเร็วๆนี้ อาจจะจากตัวคุณหรือตัวเขานะคะ แต่มองดูว่าเป็นตัวคุณ Future ออกมาบอกว่า Magician คู่กับ Calling in your soulmate คุณจะตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อตัวคุณเอง เพราะเสียงเรียกร้องของหัวใจคุณบอกว่าคนนี้ไม่ใช่ ถ้าใช่ความรักมันต้องชัดเจนเหมือน Two of Cups และใช่ค่ะ คุณเรียกร้องภาวนาให้ได้เจอ soulmate ของคุณ คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณแน่ๆ เมื่อคุณ move on จากคนคนนี้มีมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ หรือโชคชะตาเปลี่ยนแปลง ให้คุณได้พบเจอกับ soulmate ที่แท้จริงของคุณ อาจจะมาช้าหน่อยแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ ในช่วงเวลานี้นะหาอย่างอื่นทำไปก่อน support ความรู้สึกตัวคุณเองไปก่อน ต่อเมื่อคุณรู้สึกโอเคพร้อมและเริ่มภาวนาใหม่ ตั้งเป้าหมายใหม่ เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายชัดเจนนะคะ คุณจะจำได้ ใครเข้ามาคุณจะรู้ว่าคนไหนใช่ คนไหนไม่ใช่ ไปต่อได้ค่ะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่กับ soulmate ของคุณ สุดท้ายไหนเรามาดูกันหน่อย คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ Energy หลักเนาะ Main Energy เป็น Two of Swords และ Ten of Swords อาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยถึงแผนการใช้ชีวิตถึงอนาคตพระ Two of Cups ขึ้นตรงนี้อาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยถึงการสร้างครอบครัวด้วย แต่อาจจะต้องรอไปก่อนเนาะ two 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 ขึ้นสามครั้ง นั่นหมายความว่าสิ่งที่หวังแผนการสำเร็จแน่ๆ แต่คุณจะต้องใช้เวลาคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมธาตุไฟก็ได้ เดี๋ยวเรามาดู energy ตัวคุณกันหน่อย โอเคค่ะ Queen of Swords การรอสถานการณ์ การรอความพร้อม ตัวเขาเหรอคะ โอเค Seven of Pentacles ถ้าเป็นคุณผู้หญิงดีลกับคุณผู้ชาย คุณผู้ชายคุณคงจะต้องขอเวลาในการเตรียมแผนการทางด้านการเงินเพื่อให้ชีวิตมั่นคง เพราะคุณทั้งคู่เริ่มมีการวางแผนเรื่องอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณทั้งสองคนคาดหวังเนาะ แต่ทีนี้คุณจะต้องพยายามหาทางออกทางอื่นเพื่อที่จะสามารถทำให้อนาคตของคุณทั้งคู่มั่นคง หรือบางทีแผนการที่เขาวางไว้เนี่ยเรื่องการสร้างครอบครัวแต่งงานอะไรพวกนี้ตัวคุณอาจจะยังไม่พร้อม คุณอาจจะปฏิเสธเขาในช่วงเวลานี้ ซึ่งก็ให้ใช้ ให้หมั่นแชร์ลิงความรู้สึกซึ่งกันและกัน ค่อยพูดค่อยจาว่าทำไมอะไรถึงยังไม่พร้อมให้ใช้เหตุผลนะ ซึ่งด้วยความรักอ่ะมันไปต่อได้ แล้วคนคนนี้เป็น soulmate แล้วเขาก็รักคุณมากๆอ่ะนะคะ เอาละบทสรุป future ของคนมีคู่ว่ายังไงกันบ้าง เอาล่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ Three of Rose หรือ Three of Wands ออกมายืนยันว่าบางสิ่งบางอย่างคงจะต้องรอจริงๆ ต้องอาศัยจังหวะเวลาจริงๆ time frame บางท่านรอคอยการเดินทางไปอยู่ร่วมกันกับคู่ของคุณ อาจจะต้องพับเก็บแล้วก็รอไปถึงปีหน้าก่อนสักเกือบเกือบกลางปีก็ยังดีนะรอความพร้อม บางท่านรอคอยให้คู่ของคุณเดินทางมาเพื่อคุยกันถึงอนาคต ก็อาจจะนับจากนี้ สาม เดือนขึ้นไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท้าทายสำหรับ long distance เพราะ energy เหมือนเป็น long distance สำหรับบางท่าน ดังนั้นขอให้ใช้ความอดทนแล้วก็พยายาม support ซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ในเวลานี้ถ้ายังเจอกันไม่ได้ลองหาหนทางอื่นในการที่ทำให้ความรักมันมีความสุขในทุกวัน แบ่งปันหมั่นแชร์ค่ะ รูปภาพข้อความอะไรก็ได้ดีๆ อย่าให้เขาหรือคุณรู้สึกว่าการสื่อสารมันเป็นพิษ หรือว่าไม่มีความสุข มันจะยิ่งแย่ มันเติมความสุขค่ะ เรื่องราวต่างๆ มันอยู่กับเราไม่นาน เดี๋ยวมันจะผ่านไป แล้วคุณจะมีวันที่คุณทั้งคู่ได้อยู่ร่วมกันในทุกๆสถานะ รักและเป็นกำลังใจให้ราศีสิงห์นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ